เห็นก่อนกันรวยก่อนละ เห็นก่อนกันรวยก่อนละ
โอ้เห็นก่อนรวยก่อนอาจารย์ว่าเห็นก่อนรวยก่อนเที่ยวนี้เลขบ่หลายเนาะ
จ้ะ
อาจารย์ใกล้ที่ไปฉันเพล
บ่ได้ สิฟ้าไปสันเพน
<laughs> ที่ไปฉันเพลแล้วใกล้
บ่ได้ ไปเอาของผู้ใดดอกมีแต่ขันมาเอาให้รถ
ครับ หวยออกปุ๊บ
มาปรับเอารถก็ได้
10 นาทีก็ได้
10 นาทีก็ได้
บ่ได้เอาของผู้ใดมาลอกของไผบ่ได้ลอกของไผของอาจารย์วัดโพธิ์ล้วนๆโดยเฉพาะสายวิ่งนะครับเด้ออย่าลืมเด้อ5 กับ 7นะครับ5 กับ 7ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 กับ 7ติดไว้นะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญเจริญสุข
โอ้มื้อนี้เว้าดังๆนะมันหนาว
<laughs> หนาวอีหลีสวดมนต์มื้อเช้ายัง
เข้ามาในกุฏิเลยเด้มื้อนี้ อยู่ข้างนอกก็ตากแดด ตากโดนก็ร้อน โอ้ของอาจารย์นี่บ่หลุดอีหลีเลขวิ่ง จักงวดหรอบ่ได้นับ
โอ้ยเข้าตลอด
เข้าตลอดอะเลขวิ่งเนาะ
บ่อยากจำมันซื่อๆนะมัน
ผู้ ครับ
บ่เข้า
ผู้มักเลขวิ่งนี่ผมว่าถึงทุกงวดแล้ว ผู้ใด
มักวิ่งมักแล่น
มักวิ่งนี่ไว้ บ่มีพลาด โอ้วัดโพธิ์เอามาฮอดเขียนเลย บ่ยาก
หนาวเขียนหนังสือบ่ออก
<laughs> หนาวเขียนบ่ออกเลยอาจารย์ โอ้ ที่จริงอาจารย์เฮ็ดไว้แล้วล่ะนั่นแต่ว่าเฮาสิเขียนอาจารย์เขียนให้ตัวใหญ่ๆว่าอาจารย์สิจับตัวใดให้เนาะ
หนาวเขียน เฮ็ดไว้
งวดนี้มันออกวันที่2 2 มค.
68
โอ้นั่น ไปเขียน67อีกหรอ68 68อ่ะแก้ได้
ได้ละ ได้ละ
ไม่มีปัญหา เอาอาจารย์คือเก่าละมาฮอดก็เขียนโลด สายวิ่งอย่าลืมนะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะครับของอาจารย์วัดโพนี่ ตั้งแต่ตามมานี่เป็นจักปีเลย วิ่งนี่หลุดยาก จับคู่นี่ก็มีหลุดแน่มีถึกแน่ แต่ว่าวิ่งนี่ ให้เอาตัววิ่งเด้อพี่น้องให้เอาตัววิ่ง ให้เอาตัววิ่งของอาจารย์วัดโพนี่ พลาดยากครับพี่น้องที่ตามตัวเลขของอาจารย์วัดโพอยู่นี่ ถ้าสังเกตดีๆนี่ตัววิ่งนี่ บ่มีพลาด งวดนี้งวดวันที่2 มกราคม 2568อ่ะปีใหม่ โอ้งวดว่าหันมันเขาวิ่ง2นี่เนาะอาจารย์เนาะอาจารย์ให้2 กับ 7เข้าวิ่ง2เต็มเต็มอาจารย์มันไปจับให้27แม่นบ่ฮะ27นี่เนาะคู่หนึ่ง ครับ มันไปออก21 อันเพิ่นว่า7กับ1มันตัวเดียวกันว่าแม่นติอาจารย์ ว่ามันมีคนถืออยู่บ่
แล้ว โอ้ย ผมจะหลายตัวคนแล้ว
เนาะ
อืม
เอา
เสียดาย
อาจารย์แยกให้คือเก่าล่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง บนนี่ก็3ตัว ได้มาแล้ว ล่าง2ตัว เอาบาดนี้ วิ่งนี่แหละครับพี่น้องตัวสำคัญ วิ่ง2โอเวอร์แมนวิ่งบนบนล่าง5กับ7อ้าวบาดนี้ มี FC โทรหาได้บ่ล่ะอาจารย์ มีผู้มีโชคแน่บ่
มีแต่คนทางจริง
ฮะ
ไปทางเดียวดอนน่ะ
โอ้เพิ่นได้เลขวิ่งได้แล้วเนาะ เอาเบอร์โทรอาจารย์อีกก็ได้เอาเดี๋ยวหาผู้เข้ามารับชมไหม ที่สำคัญนะครับเน้นของอาจารย์วัดโพธิ์นี่ วิ่งนะครับวิ่งนี่ สุดยอด วิ่งบ่เคยหลุดถ้าแม่นนับโอ้นับบ่ถ้วนแล้ว นับไม่ถ้วนแล้วว่ากี่งวด นี่เบอร์โทรอาจารย์ เดี๋ยว เขียนดีๆก่อนค่อยสิให้พี่น้องเบิ่งตัวเลข โทรมาถามอาจารย์ก็ได้หรือว่าสิโทรร่วมทำบุญก็โทรมาเด้อพี่น้องผู้ใดได้โชคได้ลาภ ตัววิ่ง ผมก็สิขออนุญาตจับเพิ่มคือเก่านั่นล่ะ เอาเดี๋ยวให้เบิ่งของอาจารย์จับให้ก่อน นี่นะ นี่เด้อพี่น้อง งวดวันที่2มกราคม2568นะครับบนอาจารย์ให้เม็ดเดียวอีกคือเก่า545คือจังหวะจังซั่นเนาะบาน โอ้แถวนี้มีเลข4ตัวนึงตัวเนี่ยอาจารย์
อืมแค่นั้นแหละ
ปกติสิมี5อันนี้มันมี5 2ตัวก็ซ้ำว่ามี
ตัวเดียว
เลขอยู่ 4ตัว
อืม
ครับ ก็มี0มี4มี5มี7แค่นั้นเอง อาจารย์จับให้ก็บนหางเดียว545ล่าง70กับ75บัดนี้แอดจะมาจับตัวที่อาจารย์ไม่ได้จับแต่ว่าจะจับเป็น2หางเนาะจะเอาสีแดงเขียน ตอนนี้ก็ให้เบิ้งของอาจารย์จับไปก่อน นี่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะจับเพิ่มในวงกลมหรือว่า FC อยากจับเองในวงกลมก็มีเลข5เลข4เลข7เลข0แค่นั้นนะครับเอาจับกันหมุนอยู่ในหันละ มีโอกาสถูก เดี๋ยวเขียนให้พี่น้องเบิ้งไม้ก่อนจักหน่อย ตัวใดที่อาจารย์ไม่ได้จับผมสิเอาสีแดงเขียนเด้อ อาจารย์มีตัวใดเนี่ยท่านได้จับนี่เดี๋ยว
40
40ท่านได้มีเนาะ40เที่ยวนี้ตัวเลขหน่อยเด้อพี่น้อง40แล้วก็
40 50
50นี่อาจารย์ไม่ได้จับให้ ที่จริงถ้าอาจารย์จับให้เบิดมันก็บ่หลายตัวเลยครับ เพราะว่ามีเลขอยู่4ตัวหนึ่งถ้าจับอีหลีก็ได้บ่กี่หาง74
74ยังนานนะ
74ยังบ่ทันได้จับเนาะอาจารย์
74
74อีกตัวหนึ่ง74อ่ะ แล้วก็75มีแล้ว70มีแล้ว54มีแล้ว75มีแล้วมันก็ครบแล้วตัวนี้
เท่านั้นแหละ
ยังไงอีกเอ
เท่านั้นแหละ
าเบิ้ลน้ำบ่อาจารย์55
หาเก่ารถ
เนาะโอ้แต่ว่า55ก็ตัดมาจาก3ตัวบนก็ได้นี่มันมีอยู่แล้วบ่ต้องเอา
แม่น บ่ต้องเอาเป็นว่าเขียนหลาย
ครับเดี๋ยวมันสิหลายตัว
เขาคงได้หาสี่หา
ครับอันนี้แอดมินจับให้เด้อนี่ตีกรอบ ให้เบิ่ง โอเค เอาบานี่เอาพี่น้อง นี่แค่นี้ครับงวดนี้ เลขหน่อยๆซ้ำเหนียว ผู้ใดอยากลงทุนเบิดก็ยังไหวเนาะอาจารย์เนาะ
ได้
3ตัว545 3ตัวบนนะครับ545 2ตัวล่าง7075อาจารย์จับให้เนาะไปกลับน้ำเด้อพี่น้องไปกลับแล้วก็ บนล่างเด้อพี่น้องส่วนตัววิ่งนี่ตัวสำคัญนี่เดี๋ยวสิวงให้ก่อน วงสีแดงๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนได้ไหม นี่ ตัวสำคัญอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าผู้ใดมีตัวอื่น นอกจากในวงกลมเนาะครับ ยึดเอาหลักของอาจารย์เลย5กับ7ไปจับกับเลขใดก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับ แต่ว่า40 50นี่ก็งามเด้75นี่ก็งาม อ่ะ40 50 74นั่นแอดมินจับเพิ่มให้เด้อครับ จับจากที่อาจารย์บ่ได้จับเนาะเพราะว่าอาจารย์จับให้ มีแค่545บนแล้วก็7075ล่าง ตัววิ่งบนล่างนะครับ5กับ7ส่วนเบอร์โทรอาจารย์ก็099 028 4829เอาเปลี่ยนเบอร์ไหมติอาจารย์
มีสองเบอร์เด้
โอ้มี2เบอร์อันนี้ให้เบอร์ไหมเนาะ เอาบ่ติดเบอร์หนึ่งก็ติดเบอร์หนึ่งละอาจารย์รับตลอด เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขก็ได้ประมาณนี้นะครับของอาจารย์วัดโพเห็นก่อนรวยก่อน
ว่าอะไรกันเนี่ย
ฮะอาจารย์ว่าได้ก่อน
อันไหนจะเป็นของเก่าละ
ฮะ
เห็นก่อนก็รวยก่อนละ
โอ้เห็นก่อนรวยก่อนอาจารย์ว่าเห็นก่อนรวยก่อนเดี๋ยวนี้เลขบ่หลายเนาะ
จ้ะ
อาจารย์ใกล้ที่ไปฉันเพล
บ่ได้ สิฟ้าไปสันเพน
จะไปฉันเพลแล้วใกล้
บ่ได้ ไปเอาของผู้ใดดอกมีแต่ขันมาเอาให้รถ
ครับ หวยออกปุ๊บ
มาปรับเอารถก็ได้
10 นาทีก็ได้
10 นาทีก็ได้
บ่ได้เอาของผู้ใดมาลอกของไผบ่ได้ลอกของไผของอาจารย์วัดโพธิ์ล้วนๆโดยเฉพาะสายวิ่งนะครับเด้ออย่าลืมเด้อ5กับ7นะครับ5กับ7ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5กับ7ติดไว้นะครับ54ก็งาม75ก็งาม70ก็งาม เอาพี่น้อง
เอาไปรวยเอาไปรวย
เอาสาธุสาธุ
รวยรวยปีใหม่แล้ว
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์
เอาร่ำรวยตั้งที
สาธุสาธุ อาจารย์เพิ่นจะไป ฉันเพลเนาะครับเนาะแอดมินก็มา บุกถึง กุฏิเลยนี่ <laughs> เอาจังใดก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องมักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็พันๆเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ แต่อย่าลืมนะครับเด้อแอดย้ำตลอดเลยนะครับว่าวิ่งของอาจารย์วัดโพ มันนับงวดบ่ได้อะคันสิว่า10งวดก็น้อยโพด คันสิว่า20งวดก็น้อยอยู่ น่าจะเป็นบัก
กินมันโทรมาหาบ่ล่ะ
2 ปีแหละครับ
กินมันโทรมาบ่
ครับยังครับ น่าจะอยู่ประมาณ2 ปีแล้วที่ตามเลขของอาจารย์วัดโพเนาะตัววิ่งไม่เคยหลุดนะครับโดยเฉพาะ3ตัวนี่เคยเข้านะครับเข้า ตรงๆก็เคยมี2ตัวก็เคยเข้านะครับ แต่เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในด้วยครับเด้อที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ